อ่า สวัสดีครับ สวัสดีเอฟท่าน สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนครับผมผมตามเคย นายหมูกี้รีวิว by เก่งรถบ้านนะอ่ะวันนี้มาใหม่นะครับ มีของแปลกแต่เครื่องเกียร์โคตรได้การนะครับนะ เครื่องเกียร์คักโพดนะครับเนาะ เป็นเจ้า มาสด้า ธันเดอร์หรือ มาสด้า ธันเดอร์นะ เกียร์ตรงปี สี่สิบ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ สีเขียวเหนียวซับหรือสีเขียวสะอื้นยอดโตนะครับ มาใหม่เลยนะครับ คันนี้นะครับ บริการติดฟิล์มให้ใหม่รอบคัน แถมเครื่องเสียงบลูทูธให้ด้วย แล้วก็จะเป็นคันส่งกลางให้ใหม่นะครับทำช่วงล่างให้เลยนะครับนี่คันส่งกลางเบิกใหม่นะครับนี่นี่คันส่งกลางเบิกใหม่นะครับ สีสันสวยนะครับ สีสันให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สีสันสวย body เดิมนะครับนะยางดียางใหม่สี่เส้นคู่หน้านะครับผมนะนี่สีสันสวยๆเลยนะครับ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาท สีสันสวยเครื่องเกียร์เจ๋งแจ๋วขับมาจากภูน้ำหนาวแล้วนะครับผมนะนี่ภาษีเต็มปี หกเก้านะภาษีเต็มปี หกเก้านี่สีสันสวยนะครับ ไม่ขี้เล่ขี้หลายนะครับ ราคานี้คุ้มๆเลยนะครับไม่ได้เสียไม่ได้ซีเรียสที่ว่ามันเป็นมาสด้านี่บอกเลยว่าอย่างอื่นโคตรคุ้มนะครับผมนะนี่เครื่องเกียร์เจ๋งแจ๋วนะครับขับทางไกลได้สบายนะครับขับมาจากภูน้ำหนาวเลยนะครับคันนี้ขับจากสุโขทัยนะถึงนครพนมก็ เจ็ดแปดร้อยโลนะครับ เครื่องเกียร์ได้การนี่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวพามาสรุปกันบ้างครับผมนี่ภายในสวยนะครับหรูหรามาเห่าแอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัย power ครับ ติดง่ายบาทเดียวนะครับ อ่า นี่แอร์เย็นเพลงเพราะครับ เครื่องเสียงมันติดให้ใหม่เลยนะพวงมาลัย power นะครับผมนะรถจอดที่ร้านเกียวรถบ้านจังหวัดนครพนมครับเดี๋ยวพาดูเครื่องกันก่อนครับผม